สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น พิมพ์ทรงจำปีนะครับผมรุ่นมีแล้วไม่จนนะครับสำหรับรายการนี้ที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญแจกนะครับผมเป็นเหรียญแจกนั่นหมายถึงว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีในรายการจองนะครับผมไม่ได้เปิดให้จองเป็นเหรียญที่ทางหลวงพ่อแจกนะครับผมให้กับผู้ที่ช่วยงานวัดนั่นเองนะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับประถมพรหมจตุมหาราชิการุ่นหนึ่งหรือว่าจำปีสามเทพนั่นเองนะครับผมเป็นเหรียญที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกล่องจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ด้านในผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็น สี ครีมนะครับอ่อนๆนะครับผม อ่อนๆมากๆนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนสัตตะโลหะนะครับผมลงยาสีประจำวันเกิดของหลวงพ่ออิฐนะครับก็คือวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สัตตะโลหะนะครับผมสัตตะโลหะก็คือโลหะผสมกันทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะครับผมก็ใกล้เคียงกับนวโลหะนะครับนวโลหะจะมีทั้งหมดเก้าชนิดนะครับผมสำหรับรายการนี้เลยนะครับผมที่หูเหรียญนะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเต็กเหลงไว้อยู่ในหูเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับถ้าใครดูรายการนะครับของเหรียญรุ่นจำปีมีแล้วไม่จนหรือว่าสามเทพนี้นะครับผม หลายๆท่านก็น่าจะทราบกันแล้วสำหรับเนื้ออื่นๆนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็น รายการที่ผมได้นำมานะครับให้ทุกท่านได้ชมกันย้อนหลังนั่นเองเพราะว่าเหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับผม ด้านหลังนะครับผมด้านหลังของเหรียญนี้นะครับผมนี่ที่เราเห็นนะครับผมเทพนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับนี่นะครับเป็นปางพรหมาสูติเทพนะครับผมเป็นองค์นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณในปางที่ท่านเป็นพรหมนะครับผมปางพรหมาสูติเทพนะครับผม ท่านประทับอยู่ด้านหลังนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นองค์แรกนะครับของวัดจุฬามณีนะครับผมปางพรหมาสูติเทพนะครับก็เป็น ปางที่ หลวงพ่ออิฐนะครับท่านสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นปางพรหมนะครับเป็นองค์แรกนั่นเองนะครับองค์ถัดมานะครับองค์ซ้ายนะครับองค์ซ้ายนี้เป็น ปาง หน้าเทพหรือว่าปางเทวดานั่นเองนะครับผมก็เป็นพระพักตร์เทวดานะครับเป็นพระพักตร์แบบนี้นะครับแล้วก็ยืนกำกระบองที่เป็นกระบองเหลี่ยมนะครับกระบองเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม ส่วนองค์ที่สามนะครับผมองค์ที่สามก็จะเป็นปางหน้ายักษ์นะครับหรือว่าเป็น ปางท้าวเวสสุวรรณจาตุมมหาราชิกานะครับผมนี่นะครับ ประทับนะครับยืนแล้วก็ถือกระบองที่เป็นกระบองเกลียวนะครับผมนี่นะครับท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นองค์พญาปุริศาสตร์นะครับ เป็นหนึ่งในมหาอมาตย์นะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผู้ถือกุญแจแห่งขุมทรัพย์นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหรียญนี้นะครับผมก็จะมีการคุ้ยพื้นนะครับคุ้ยพื้นแบบโดยใช้ช่างนะครับช่างคุ้ยพื้นก็นี่นะครับก็จะขุดพื้นเป็นรอยนะครับผมแล้วก็ลงยาที่เป็นลงยาสีส้มๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับเราก็จะเห็นมีความสวยงามแบบนี้นะครับผมมหาชนวนสัตตะโลหะนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับสีจะออกทองทองนะครับสีออกทองทองแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นสีทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังเราก็จะเห็นนะครับผมต่อโค้ดนะครับที่หูเหรียญด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นสองโค้ดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โค้ดในที่นี้หมายถึงต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับผมนี่นะครับ อยู่บริเวณหูเหรียญตรงนี้นะครับผมหนึ่งจุดนะครับผมจะขนาดจะไม่เท่ากับเหลงที่อยู่ด้านหน้านะครับเหลงที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นเหลงที่เล็กกว่านะครับด้านหลังจะเป็นเหลงที่ใหญ่กว่านะครับผม คนละแบบกันนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับชื่อรุ่นเลยลาภผลพูนทวีนะครับผมปลดหนี้มีกูแล้วไม่จนนะครับผมแล้วก็จะมีอักขระภาษาจีนนะครับผมตรงนี้นะครับผม ทั้งหมดมีทั้งหมดด้วยกันหกประโยคนะครับผมนี่นะครับภาษาจีนเหมือนกันนะครับถ้าใครได้ดูยันหลังเหรียญของรุ่นเจริญทรัพย์มาแล้วนะครับท่านก็จะได้ทราบความหมายกันมาแล้วนะครับผมว่า อักขระภาษาจีนแปลว่าอะไรนะครับความหมายอย่างไรนั่นเองแล้วก็ นี่นะครับ เทพศาสตราวุธนะครับทั้งหมดทั้งมวลทั้งห้าชนิดนะครับผม ที่ประทับอยู่บนเหรียญนะครับผมรุ่นจำปีสามเทพหรือว่าจำปีมีแล้วไม่จนนะครับสังเกตดูผิวทองทองเลยนะครับผมอันนี้เนื้อมหาชนวนสัตตโลหะนะครับเราจะสังเกตได้ว่าสีทองนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ก็มีส่วนผสมของทองคำนะครับทองคำบริสุทธิ์นะครับเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นสีทองทองเลยนะครับผม นี่นะครับจะสังเกตเห็นนะครับพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญจะมีความตึงนะครับตึงแล้วก็เงางามนะครับตึงแล้วก็เงางามมากๆนะครับผม นี่นะครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมนี่นะครับ มหาบารมีพุทธศักราชนะครับสองห้าหกสี่นะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับมหาชนวนสัตตะโลหะลงยาส้มนะครับแล้วก็ตัดขอบนะครับตัดขอบคมๆนะครับคมสวยงามนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับจำปีมีแล้วไม่จนนะครับหรือว่าจำปีสามเทพนี้นะครับผมก็เป็นการรวมนะครับเอาองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งหมดทั้งสามปางนะครับมารวมไว้ในเหรียญเดียวนะครับที่หลวงพ่ออิฐท่านได้ตั้งใจในการออกแบบที่จะรวมองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับมาอยู่ในเหรียญเดียวนะครับท่านบอกว่าเหรียญเดียวครบนะครับเหรียญเดียวครบเลยทั้งหมดทั้งสามปางนะครับไม่ธรรมดาสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างนะครับ สร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์นะครับ ที่จะนำทุนทรัพย์นะครับผมไปช่วยเหลือสาธารณสงเคราะห์ต่างๆนะครับ ตามความเหมาะสมที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านได้ มอบปัจจัยนะครับ ให้กับสถานที่ต่างๆ สถานสงเคราะห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามนะครับ มูลนิธิหรือว่าแม้แต่โรงเรียนนะครับผม ท่านก็บริจาคอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า ในแต่ละสถานที่นะครับ ก็ยัง ประสบปัญหานะครับผม ขาดทุนทรัพย์นะครับ ในการพัฒนาสถานที่ต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับทุนการศึกษาแบบนี้นะครับผม ก็ เป็นโอกาสดีนะครับ ที่หลวงพ่อท่านก็ได้ อยากจะทำบุญนะครับ ณ ตรงจุดนี้นะครับ ก็เปิดให้ทุกท่านได้ร่วมบุญนะครับผม ในการสร้างรุ่นจำปีสามเทพขึ้นมานะครับผม ก็เป็นรุ่นที่มีความโด่งดังเป็นอย่างมากนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับ เมื่อมีเหรียญออกมาแล้วมีชื่อเสียงมีความโด่งดังนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญเก๊นะครับ ในท้องตลาดก็ เกิดขึ้นมาเต็มนะครับ เต็มเลยไม่ธรรมดาสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็น รุ่นที่ทำเก๊ออกมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าการทำเก๊ก็จะมีความแตกต่างนะครับ อย่าง ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังแยกแยะออกได้อยู่นะครับ ว่า เหรียญแท้เหรียญเก๊นี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ศึกษานะครับ ศึกษาก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับผม ไม่ใช่เช่าหาบูชาก่อนแล้วก็มาศึกษาทีหลังนะครับ ก็อาจจะพลาดไปแล้วนะครับผม แต่ตรงนั้นนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับนะครับ ใน เขาเรียกการตัดสินใจของตัวเองนะครับผม เพราะว่าเราจะไปโทษใครไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องมีการศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้นะครับผม ต้องมีการศึกษาก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม พบเจอแต่ความโชคดีนะครับผม มีรุ่นสามเทพก็ขอให้ทุกท่านมีแล้วไม่จนทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเหรียญแจกมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ท่านใดนะครับที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เมื่อมีการอัพคลิปเกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะทยอยนะครับนำเหรียญต่างๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ แล้วก็เอาไว้ศึกษากันนะครับ ข้อมูลในการสร้างต่างๆนะครับ ว่าเนื้อรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ มีตำแหน่งนะครับต่างๆ แล้วก็ลักษณะเหรียญเป็นอย่างไรเพื่อให้ท่านได้ศึกษาก่อนที่จะไปเช่าหาบูชานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ